สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนครับผม มาครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็ได้ ปลานึ่งนะครับนึ่งปลากับแจ่วปลาร้าครับผมเนี่ยครับ ครับมาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้องมามา นี่ครับปลานิลครับผมโอ้มันๆเลยครับ แซ่บๆรอเขาแซ่บๆเลยครับมาแซ่บๆนำกันครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวคลิปเลี้ยวแล้วก็ YouTube ทุกท่านนะครับเนาะ มาครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มากินข้าวคือเก่าแล้วครับนี่ครับ ได้ปลานึ่งนะครับ พี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ เอา จัดเลยเอาข้าวเหนียวมามื้อนี้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับส่วนสุขุสุขคนครับ มาลุยเลยครับ ข้าวเหนียวติดมือคือเก่า นี่ครับใส่มือนะครับมื้อนี้ กินครับปลานึ่งครับ แจ่วปลาแดกนี่ เห็นไหมพี่น้อง ถั่วแจ่วอยู่เหนือเด้อ ผักขมิ้นนี่ล่ะ ตามที่เห็นนะครับ ผักกระบอกหลาย ข้าวเหนียวซื้อมาให้เราครับ ทักทายสุขุสุขคนครับผม มาเด้อครับแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง นี่กระหล่ำลวก มักมองนี้นะครับ นี่ครับไตท้องนี่ มอง มันๆจังหน่อยครับมากแห้ง แครอทลวก แครอทลวกบ่สุก กัดกรอบแตกดังเปาะเลย มาเด้อพี่น้องครับหาข้าวหาปลามากินเรื่องครับ มักแต่ผักลวก หวานดีครับ พี่น้องครับคำใหญ่ๆเลย ตามด้วยแจ่วปลาแดก นึ่งปลาบ่ได้กินมาโดนละ หลายมื้อแล้วครับ มื้อนี้เลยจัดอีกจักรอบ พี่น้อง ตามด้วย ตำแจ่ว กำลังแซ่บเลยพี่น้องเลย แกมกับดอกกระเจี๊ยบ ดอกกระเจี๊ยบลวก พี่น้องคำใหญ่ๆเลยโอ้เนื้อหลาย ขอโทษขออภัยครับผมเข่าติดมือเด้อพี่น้อง <laughs> คักขนาด มาพี่น้องมา ครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง นึ่งปลาตำแจ่ว แซ่บๆแบบอีสานบ้านเฮาเนาะ ใส่มือลุยอีกต่างหาก โอ้ แซ่บเข้ากันเลยพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ฮ้อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กันคือเก่านะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อครับ สวัสดีครับ